มื้อนี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ วันที่ท่าเรือนี่จอดที่ Port Vila นะคะ แต่ว่าฝนจะตกหนักมากๆเลยนะคะ อันนี้ตอนนี้คือเกือบประมาณเที่ยงนะคะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ประมาณเที่ยงตรงอะค่ะทุกคน ฝนดีคักๆเลย เพราะว่าประเทศของเขาก็จะเป็นประมาณว่า tropical country นะคะ เหมือนประเทศไทยอะนะ เขตเมืองร้อนนะคะทุกคนนั่นนะคะ อันนี้คือ Port Vila นะคะ ก็คือ Port Vila นี่ก็จะเป็นเมืองหลวงของวานาเอตูเนาะ ของรัฐของวานาเอตูนะคะ เนี่ยค่ะ พวกฉันก็จะทำการเดินต่อแถวไปนะคะ เพื่อไปขึ้นรถเรือชูชีพนะคะ เพื่อที่จะไปเกาะไป Port Vila นะคะ ไปสำรวจเบิ่งดิว่ามันมีอีหยังแน่เนาะ เนี่ยจะถึง port แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจ Welcome to Port Vila Vanuatu ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นจะขอบอกว่าอันนี้เป็นพื้นดินของเขา แต่ว่ามีปะการังเต็มเลยนะคะ ขอบอกว่าเฮาบ่ได้แวะ Misty Island นะคะ เพราะว่ามีเกิดเหตุการฉุกเฉินนะคะ เขาเจ้าก็เลยงดแวะ Misty Island ไป ก็เลยบ่ได้ทำกิจกรรมอิหยังเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้คือท่าเรือของ Port Vila เด้อ มันจะเป็นร้านขายของนะคะ ก็มีชาวบ้านนะคะ มาตั้งร้านแคมป์ขายของจั่งซี้ล่ะค่ะ ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ ทุกร้านก็จะประมาณเดียวกัน ดิฉันสะออนผักเกษตร <laughs> คึดฮอดตำบักหุ่งบ้านเฮา นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเรือที่เฮาจอดไว้ตรงนู้นเนาะ เพราะว่าเรือเฮาลำใหญ่นะคะ มันจะใกล้ ขยับเข้ามาใกล้ port บ่ได้ เฮาก็ต้องจอดไว้ไกลๆพุ้นนะคะ เนี่ยจ้ะ ก็ประมาณแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขายของที่ระลึกเนี่ยจ้ะ ก็จะมีกระเป๋า มีอันนั้นอันนี้ตามที่หมู่เจ้าเห็นละ หมวก หลังจากนั้นหมู่ฉันก็นั่งรถแท็กซี่ เขาเจ้าเอิ้นรถแท็กซี่เนาะ ก็คือรถสองแถวนั่นล่ะ เข้าในเมือง เขาเก็บคนละ 5 เหรียญนะคะ 5 เหรียญออสเตรเลียเนาะ ออสซี่ และระหว่างทางก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม เป็นโรงแรม เป็นบ้านคนแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้ เบิ่งบรรยากาศบ้านเขาเด้อว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะ การขับรถเพิ่นน่ะบ่ได้ขับ เพิ่นขับพวงมาลัยซ้ายเนาะ คือทางยุโรปหั้นนะจ๊ะ ออสเตรเลียกับไทยก็จะขับพวงมาลัย คนขับจะนั่งทางขวาเนาะ นึกออกใช่ไหม นั่นแหละจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะคะเนาะ นี่ตลาดนัดของเขาเจ้าเด้อ ก็จะมีบักไอ้กล้วยซะเป็นส่วนใหญ่ เผือก แล้วก็บักไอ้มะพร้าว กล้วย หน่อไม้เนาะ เมื่อกี้นี้เนาะ เห็นเนี่ย กล้วยบักใหญ่หนึ่ง เผือกก็ใหญ่แล้วเบิ่งในสานตะกร้าใส่ ก็คือของบนเกาะที่เขาเจ้าปลูกไว้อะค่ะ เขาก็มาขายเนาะในตลาดนัดนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ เพราะว่าตลาดมันสิวายแล้ว ตอนพวกดิฉันไปย่างก็ได้นะคะ ก็กลับเรือนะคะ ตอนนี้มันบ่มีหยังเที่ยวเนาะ กลับเรือ ฝนก็ตั้งเค้ามาอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ กลับขึ้นเรือนะจ๊ะ เพื่อไปกินอาหาร ไปนั่นไปนี่ พักผ่อนบนเรือดีกว่านะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอให้เห็นบรรยากาศของ Port Vila นะคะ ลาไปก่อนเด้อ แล้วก็ติดตามคลิปข้างหน้าต่อไปเด้อจ้า ว่าจะมีหยังอัปเดตให้ฟังแหน่เนาะ บ๊ายบาย